คือต้องบอกก่อนนะฮะว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับเราก็จะคุยกันในเรื่องของปัจจุบันนะครับส่วนเวอร์ชันที่เราเล่นมาไม่ว่าจะเป็น Gen 1 Gen 2 จนถึง Gen 3เนี่ยมันก็คือจะเป็นตำนานในยุคนั้นๆ เป็นเรื่องของยุคนั้นๆ วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือจะเป็นสไตล์ของเด็กวัยรุ่นยุคนี้จริงๆนะครับเราก็ผันตัวมานะครับอย่างเป็นแม่นี่ครับเป็นลูกพี่ลูกน้องอย่างผมเนี่ยเป็นผู้ร้ายในเรื่อง
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเดินทางของโลกทั้งใบไม่ว่าจะเป็นโลกทั้งใบให้นายคนเดียวในปี 38 นะครับกับ ปีนี้ปี 2000 ก็คือปี 63 เนี่ยทุกอย่างมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไป
อืม
อันนั้นมันเป็นหนังนะครับ 90 นาที อันนี้เป็นซีรีส์ 12 ตอน มันก็จะต้องมีการขยายความเข้มข้นนะครับ ความสนุกสนานครบรสมันก็จะดำเนินต่อไปเหมือนกัน
พูดถึงความประทับใจนิดนึงค่ะพี่เพราะว่าตอนปี38เนี่ยคือกวาดรายได้ถล่มทลายเลยนะแบบเรตติ้งปังมากตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่ามันเป็นความทรงจำของพวกเราทุกคนนะครับใน ยุค 90 จริงๆนะครับ สมัยก่อนเนี่ยอย่างที่บอกคือ เราดูหนังเนี่ยเราต้องไปดูที่โรงนะครับบัตร 20 บาทโหกว่าจะเก็บเงินได้นี่มันไม่ใช่เรื่องแบบง่ายๆ สิ่งสำคัญคือมันเป็นตำนานที่ทุกคนได้จดจำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพยนตร์เองนะครับนักแสดงร่วมไม่ว่าจะเป็นพี่ตุ๋ยพี่เอ็มนะฮะอารุธรณภพซึ่งตอนนี้ท่านก็ไม่อยู่แล้วนะครับซึ่งเล่นเป็นคุณพ่อของพวกเรานะครับรวมถึงเพลงนะครับของ RS Promotion ในยุคนั้นผมว่ามันมีความจดจำผมว่า intro ขึ้นมานะฮะกับท่อนฮุกหรือประโยควลีเด็ด เราไม่ได้รักใครง่ายอย่างที่นายคิดเนี่ยขึ้นมาทุกคนเนี่ยจะรู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ยได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ค่ะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่รับบทเป็นอะไร
รับบทเป็นพี่โบ้ครับก็รู้สึกดีครับที่เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง
ครับ
คือเจอกันครั้งแรกแล้วก็มันก็สวยงามนะฮะตอนนี้มาเจอกันแล้วมาเจอน้องๆอีก ผมเรียกว่ามันเป็นความมหัศจรรย์อ่ะคือแบบ25 ปีอ่ะเรายังได้กลับมาเจอในเรื่อง
เรายังอยู่ฮะเรายังอยู่
เดิมกัน เรายังมีชีวิตกันอยู่นะฮะ
<laughs>
หมายความว่างั้นนะฮะเพราะเรื่องนี้
ใช่ครับ
โอเคฮะ
การทำงานค่ะตอนนั้นกับตอนนี้มันต่างกันไหมคะเพราะว่าเราก็ดังมาด้วยกัน
ก็บรรยากาศเหมือนเดิมนะครับกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะครับต่างที่ผู้กำกับอะครับ
<laughs> เขาเปลี่ยนคนแล้ว
อ๋อครับครับก็รู้สึกดีอ่ะน้องนุ๊กครับ
ค่ะ
พี่นุ๊กอะคะตอนนั้นเป็นไงบ้างคะพี่
ค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ได้รอดชีวิต <laughs> มาเล่นในเวอร์ชันนี้นะคะ ก็คิดว่าเกือบจะไม่ทันละนะคะ สุดท้ายก็ยังได้มาร่วมงานนะคะ ถึงแม้ว่าจะมาเป็นรับเชิญก็รู้สึกยินดีมากๆค่ะ
แต่บทของพ่อที่พี่นุ๊กเคยได้รับอะค่ะตอนนั้นคือแบบเป็นที่นิยมแบบคำพูดก็กลายเป็นวลีเด็ดติดปากไปเลยตอนนั้นเป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็ตอนนั้นนุกว่าด้วยหลาย ๆ อย่างนะคะ สัดส่วนมันลงตัวจริง ๆ มันเลยกลายเป็นวลีนั้นขึ้นมานะคะ
ครับ
จนทุกวันนี้ไปไหนก็ยังมีคนที่พูดแซวอยู่นะคะ แต่นุกก็เชื่อว่าเวอร์ชั่นใหม่นะคะ ก็น่าที่จะดังไม่แพ้กันเลยนะคะ เพราะว่าด้วยตัวน้อง ๆ แต่ละคนมาแล้วเนี่ยแฟนคลับก็แน่นอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ดูจาก teaser ที่ตัดต่อมาแต่ละคนก็เล่นดีแล้วก็มีเสน่ห์เป็นตัวเองมากค่ะ
มาที่รุ่นเด็กมากค่ะเวอร์ชันนี้เป็นไงบ้างคะน้องๆเริ่ม
รุ่นเด็ก อ่ะก่อน
จูเนียร์
ที่ไม้ก่อนเลยค่ะ
เลย
ครับผม
ไม้
ครับผมก็รับบทเป็นไม้ครับอย่างที่บอกว่าก็ cover มาจากพี่เต๋าสมชายเข็มกลัดนะครับผมก็ถามว่ารู้สึกยังไงรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เรามาเล่นเรื่องนี้แล้วก็แบบเป็นบทที่บทภาพยนตร์บทซีรีส์ที่แบบว่าทุกคนเนี่ยเป็นความทรงจำเพราะว่า เขาทำไว้ดีมากแล้วแบบพี่ๆทุกคนเนี่ยรับรางวัลโอ้โหกันมาถ้วนเลยก็ทำให้พวกเราแบบมีความตั้งใจในการจะผลิตซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับผม
มันยากง่ายหรือยังไงบ้างคะเพราะว่าบทเรื่องนี้เราต้องแบบเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบของเราเลย
ความยากยากครับยากมากสำหรับบทไม้ซึ่งก็คือแบบเหมือนเขาเป็นพี่ชายที่ต้องคอยรับทุกอย่างไว้แต่เราพูดไม่ได้เราต้องดูแลน้องเราต้องดูแลพ่อเราต้องแบบมีภาระทุกอย่างคือ เหมือนแบกโลกจริงๆอะครับผมใช่ก็อยากให้ไปลองติดตามไม้ในเวอร์ชันนี้ดูว่าแบบอัปเดตกว่าเดิมว่ามีความทันสมัยมากขึ้นอะไรครับผมใช่ฮะ
เรื่องนี้ก็ต้อง
ประกอบคู่กับ
กับน้อง
พี่
เป็น
สิงโต
สิงห์ครับพี่อ่ะ
พี่สิงห์
<laughs>
<laughs> เป็นน้องเป็นน้อง
ยังไงคะ
เรียกน้องน้องสิงโตก็ได้ครับ
ครับเป็นน้อง โอ้โห เดี๋ยวจะไปดูเป็นเกลียวไปครับพี่
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ครับ
ยังไงบ้างคะเรื่องนี้ต้องรับบทเป็นเม่นใช่ไหมคะ
ครับผมรับบทเป็นเม่นครับผมเป็นน้องชายของพี่ไม้ครับผมก็ตามภาษาน้องคนสุดท้องก็จะมีความเอาแต่ใจยังคง character ของความเอาแต่ใจอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยสิงห์ได้ลองคุยกับพี่โด่งที่เป็นผู้กำกับแล้วเขาบอกว่า
ครับ
อยากใส่ character ความสดใสลงไปในตัวละครของเม่นด้วยนะครับผมเราก็เลยโอเคถ้าพี่โด่งว่าไงน้องว่าอย่างนั้นนะครับผมแล้วถ้าถามว่ากดดันไหม <laughs> กดดันเราสามคนค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับผมเพราะว่าคือตำนานเขาทำไว้ดีจริงๆดีแบบดีมากความเท่ของพี่เต๋า
ครับ
อะไรเงี้ยแบบ สุดยอดขนาดผมอะ ไม่ได้ดูเวอร์ชันในโรงเพราะว่าตอนปี1995ผมเพิ่งอายุ1 ขวบ
ไม่ทัน
ครับผมแต่ว่าเป็น เพลงบทเพลงในภาพยนตร์อะผมทันหมายถึงว่าแบบที่บ้านก็คือเปิดให้ฟังบ่อยครับ
แต่เมื่อกี้เห็น teaser ก็คือเป็นฉากที่เราจะต้องต่อยกันในโรงพยาบาลตอนนั้นการถ่ายทำมันเป็นไงบ้างคะ
โอ้โหดูเดือดนะครับ
มันยากไหมคะหรือต้องแบบทั้งเรื่องของอารมณ์น้ำตาอะไรมาหมดเลย
ซีนนั้นใช้เวลานานพอสมควร
คือ ครับผม ก็หลายชั่วโมงแล้วก็เราแบบคือเราก็เหมือนระเบิดกันมาทั้งคู่อะไรครับผมทำให้แบบคือโรงพยาบาลแทบจะลุกเป็นไฟอะไรฮะใช่ฮะ
ก็ น้องอมโหดมากโหดมากจริงๆเพราะว่าคือพอ
โอ้ย
เล่นกี่คัทกี่คัทก็ร้องไห้แบบโอ้โหโหดจริงโหดจริง
พี่สิงห์รองเท้าปลิวครับพี่สิงห์รองเท้าจะปลิวเข้าหน้าเลยครับ
<laughs> ก็คือแบบเราใส่เต็มเท่าที่จะทำได้เลยครับ
ครับผม
ถามมาที่น้อง ก้อนบ้าง
ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะในเรื่องต้อง รับบทเป็นต้น
ก็คืออย่างที่พี่นุ๊กบอกว่าหนูเหมือนเป็นความสดใสเดียวในเรื่องค่ะแล้วก็ จากวันเนี้ยค่ะได้เห็นแล้วจริงๆว่าแบบแฟนคลับของ ใน 1995 ค่ะเยอะมากแค่ไหนคืออย่างที่บอกเลยว่า วันเนี้ยยิ่งเพิ่มความกดดันให้กับพวกเรามากๆ เพราะว่าโอ้โหรุ่นเก่าทำไว้ดีมากๆ แต่ว่าวันเนี้ยรู้สึกว่าทุกคนอะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมาพร้อมกับกำลังใจแล้วหนูก็รู้สึกว่า หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่พวกเราจะสามารถทำได้อะค่ะ
อย่างก็เริ่มถ่ายทำมาแล้ว ได้เข้าฉากได้อะไรกับเพื่อนๆแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็บรรยากาศ
เคมีมันเข้ากันหรือยัง
บอกก่อนเลยว่าบรรยากาศในกองค่ะบรรยากาศดีมากๆ พี่โด่งผู้กำกับหรือว่าทีมงานทุกคนเลยอะค่ะคือทุกคน ตั้งใจทำงานไม่มีฝ่ายไหนเลยค่ะที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรทุกคนตั้งใจแล้วก็อยากจะให้เรื่องเนี้ยออกมาดีที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นเวลาไปกองค่ะหนูก็จะทำงานได้อย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่จะออกมาเนี่ยก็จะออกมาดีแน่นอนค่ะ
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้นิดนึงค่ะ จะได้ติดตามชมกันเมื่อไหร่ยังไงอะ ให้สามคนฝากก็ได้
อ่า
ได้ครับผมก็ฝากติดตามซีรีส์นะครับโลกทั้งใบให้นายคนเดียว The Series นะครับผมก็เรากำลังจะ on air กันใน 12 ธันวาคมนี้นะครับวันทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับเวลา 3 ทุ่ม 40 นะครับผม
แล้วก็สามารถรับชมพร้อมกันนะครับผมทั่วโลกเลยนะครับผมทางแอปพลิเคชัน iQIYI ครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สามารถติดตามได้บนเว็บไซต์ iq.com ด้วยค่ะ